แรงเยอะ เฮ้ยเด็กแม่งมีของว่ะ เด็กแม่งมีของว่ะ เฮ้ยเฮ้ยฟาวฟาวเข้าข้างหลังฟาว เอาหน่อยเฮ้ยสีเขียวแพ้ทีมไหนแพ้ได้อย่าแพ้ม่วงเว้ย เอาเอาอย่าเล่นหน้าประตู
หน้าประตูใช่
อย่าเล่นหน้าประตู วิ่งหน่อย สีเขียว เอาหน่อยเอาหน่อย เนี่ย นเบน วิเลปันนะ
เคยเล่นมาแล้ว
ไป รอดดากเลยวันนี้
เคยเจอหลายรอบแล้ว รอเล่น เวทบิวก็เจอ
อ๋อ เด็กคงใช่ไหม เข้าได้เอาให้ถึงตัวหน่อยดิ เอาหน่อย
เล่นดี
เออ
เล่นดีเลยแหละ
อย่าเล่นหน้าประตูไอ้ลูกพี่กูนี่หว่าโทษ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  เอ้ยสวยเว้ยเอ้ยขาอ่อนนิดว่ะเบสเสียแม่งเลยเออนี่เออมิกเอาหน่อยจิ้มดิเอ้ยเพื่อนว่างไป ส่งได้ล็อกไปไหน
เอา
เฮ้ย
เอาแล้ว ตามไม่ได้บอลเลยเว้ย
อย่าเลี้ยงเยอะส่งเลยส่งได้ส่งเลย เรามีกันอยู่เจ็ดคน มองส่ง ได้อยู่เบสเอาไป มองหาเพื่อน โอ้ย
โอ้ยขาอ่อน
ขาอ่อนนะ เบส ทำอะไรมาวะเอ้ยอย่างเงี้ยนะเออเข้าให้เต็มหน่อย
อ่อนว่า
เอาอะไร เบอร์เก้าเก้าเข้าให้หนักเลยเบอร์เก้าเก้าอ่ะ
เดินไปเมื่อเช้าไปเดินสยามมาหลายวันมาหลายชั่วโมง
แพ้ใครแพ้ได้อย่าแพ้ม่วงเว้ย เอาเลยเว้ย เอ้ยเรียบร้อยดิวะ
โอ้ยระวัง
เด้เด้เด้ เอ้ยจุดโทษเปล่าเนี่ย
โทษเด็กเล่นอย่างนี้
เอ้ยจุดโทษเปล่าวะเนี่ย
เหลืองด้วยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยจุดโทษเปล่าวะเนี่ย ดีไม่แข่งสี่เศร้าเข้าอย่างงี้ น้าถ่ายให้หน่อยดิ เดี๋ยวไปขอถ่ายรูปกับนักร้องหน่อย
อยู่ไหนวะบอล
เอาหน่อยเว้ย ส่งหน่อยเพื่อนเพื่อนรออยู่ ได้อยู่ ยิงบ้างก็ได้ ยิงเลย อย่าให้ง้างไว้คนนี้แม่งยิงแรงว่ะ เอาหน่อย
อะไรว่าหมดละ
ไม่ได้แป๊บนึงตกบังตาเลย